ควรซื้อไหมคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า เครื่องเนี้ยขาดอีกแค่ไม่กี่พันก็ 20,000 แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงน้องคนนี้กันนะคะ Kindle Scribe เป็น Kindle ตัวใหม่ล่าสุดของ Amazon ตัวใหม่ล่าสุดหรือเปล่า ว่าตัว 2022 มันออกมาหลังจากนี้วะ เออ ไม่รู้ละแต่เป็น Kindle ตัวใหญ่ที่สุดของ Amazon ก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นเครื่อง e-ink ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ที่สุดและมีความละเอียดสูงสุดถึง 300 dpi นะ รู้สึกว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยจะยังไม่มีความละเอียดสูงขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าน้องคนนี้น่าซื้อไหมมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า แล้วก็เหมาะกับคนกลุ่มไหน
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ packaging ของเขานะคะ
สิ่งที่มีมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกานี้ฝ้ายเอาแบบ premium pen มาเลย แล้วก็จะมีสายชาร์จนะคะ เป็นหัว USB-C แล้วก็มีอะไหล่หัวปากกามาด้วยนะคะ 5 หัว ฝ้ายเทียบขนาดให้ดูนะคะ จากซ้ายไปขวาเป็น iPad Pro 11 นิ้ว Kindle Scribe Kindle Paperwhite 6.8 นิ้ว แล้วก็ Kindle Basic 2022 ค่ะ ตัวเครื่องเปล่าเนี่ยเขาก็หนักเกือบครึ่งโลอยู่นะ แต่ใช้งานจริงใส่เคสใส่ปากกาไปก็หนักมากกว่าครึ่งโลอะค่ะทุกคน ในขณะที่ Kindle 2022 หนักไม่ถึง 2 ขีด ส่วนอันนี้ฝ้ายเอา iPad Pro 11 นิ้วมาเทียบนะคะ ก็หนักพอๆกัน Kindle Scribe เขาจะมีขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะคะ ก็คือเวลาอ่านหนังสือมันก็จะเต็มตาประมาณนี้ ทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะคะ เขาก็จะมี space ให้เราจับนิดนึง คล้ายๆกับตัว Kindle Oasis นะคะ แต่ว่าเครื่องนี้จะไม่มีปุ่มเปลี่ยนหน้านะ แล้วสำหรับคนที่ถนัดถือด้านขวามือนะคะ ถ้าเกิดเรา flip screen ไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะ auto rotate ให้เราเลย เราก็สามารถใช้มือขวาถืออ่านได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีปุ่มปิด auto rotate นะคะ ก็คือเวลาที่เราพลิกเครื่องอ่ะมันก็จะกลับให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลย หนังสือเล่มที่ฝ้ายเปิดอยู่อันนี้เป็นไฟล์ EPUB นะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นหนังสือที่ไม่ใช่ไฟล์ PDF เนี่ยเราจะไม่สามารถเขียนอะไรลงไปบนหน้าจอได้เลยทำได้เต็มที่ก็คือแปะ stick note แล้วก็เขียนโน้ตลงไปอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ PDF เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนลงไปในเอกสารได้เลยนะคะ จะขีดเส้นใต้จะไฮไลท์อะไรได้หมดเลย แถมยังซูมเข้าไปได้ด้วยก็รู้สึกว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเอาไว้อ่าน textbook แล้วก็ take note ไปด้วยสำหรับเอกสาร PDF เวลาที่เราอยากจะไปหน้าใดหน้าหนึ่งเราก็สามารถที่จะพิมพ์หน้านั้นเข้าไปได้เลยฝ้ายสั่งซื้อตัวที่เป็นปากกา premium pen มานะคะ ฉะนั้นตรงก้นปากกาเนี่ยมันก็สามารถใช้เป็นยางลบได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตัวปากกาเนี่ยเขาก็มีปุ่ม shortcut มาให้ด้วยนะคะ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะคะ ว่าเราต้องการให้ปุ่มเนี่ยเป็นอะไร มันก็จะมี highlighter เป็นปากกาเป็นยางลบหรือว่าเป็น sticky note เวลาจะใช้ shortcut ก็คือกดปุ่มนั้นค้างเอาไว้นะคะ แล้วก็เขียนลงไปได้เลย อันนี้ฝ้ายตั้งค่าให้มันเป็นยางลบนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของโน้ตบุ๊กกันบ้างนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะสร้างโน้ตบุ๊กได้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาได้นะ แล้วเขาก็จะมี template ของกระดาษให้เลือกพอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่ในส่วนของโน้ตบุ๊กเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่า Kindle ยังสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกฝ้ายรู้สึกว่ามันยังมี limitation อยู่หลายอย่างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องขออวยยศให้กับความรู้สึกและสัมผัสของการเขียนก่อนนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากเหมือนกับเขียนกระดาษจริง ๆ เลยกล้าพูดเลยนะว่าสัมผัสมันดีกว่าเขียน iPad อีก แต่สิ่งที่ฝ้ายรู้สึกไม่โอเคอย่างแรกเลยนะ ก็คือในหนึ่งโน้ตบุ๊กที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน format ของกระดาษได้นะคะ มันต้องใช้ format เดิมทั้งชุดหรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยน template อ่ะมันก็จะเปลี่ยนให้เราหมดเลย คือทำไม Kindle ถึงไม่เข้าใจเราล่ะบางทีเราก็อยากได้กระดาษเปล่าแบบไม่มีเส้น บางทีเราก็อยากได้แบบมีเส้นในชุดเดียวกัน บางหน้าเราก็อยากให้มันเป็น to do list แต่ว่า Kindle บอกว่าไม่ได้จ้ะ จะต้องเหมือนกันทั้งชุดจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขัดใจ มากๆเลยก็คือมันไม่สามารถที่จะวาร์ปกระโดดข้ามหน้าได้นะอย่างสมมติว่าโน้ตบุ๊กของเรามีแบบ
คือ
50 หน้าอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ที่หน้า 48
แล้วเราอยาก
จะกระโดดกลับไปที่หน้า 2 อ่ะ
มันทำไม่ได้นะทุกคน มันต้องค่อยๆ พลิกไปทีละหน้าจนไปถึงหน้าที่เราต้องการ
คือเอาจริงใช้โน้ตบุ๊กจริงๆอ่ะยังพลิกหาหน้าง่ายกว่าเลย
คือเอาจริงๆ
จริงๆฝ้ายก็แอบเสียดาย potential ของมันนะคะ เพราะว่ามันเขียนดีมากจริงๆแต่หวังว่า
ก็ได้
Amazon จะมีซอฟต์แวร์อัปเดตออกมาเร็วๆนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งในโน้ตบุ๊กนะคะ
อ๋อ
ก็คือมันซูมไม่ได้นะ
พูด
ง่ายๆ ก็คือมันสามารถทำได้เท่าที่กระดาษทำได้อะค่ะฝ้ายเอามาเขียนเปรียบเทียบให้ดูกับตัว
อันนี้
iPad Pro นะคะส่วนของ
ในส่วน
iPad เนี่ยฝ้ายก็ติดฟิล์ม Paperlike เอาไว้นะคะจะให้ความรู้สึกแบบฝืดๆเหมือนกัน
มันก็ แต่ก็ยัง
รู้สึกไม่ดีเท่าเขียนบน Kindle
ในส่วน
ของเคสนะคะฝ้ายก็ซื้อมา 2 แบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบซิลิโคนใสนะ แล้วเขาก็จะมีช่องเสียบปากกามาให้ก็จะดูแบบเรียบๆมินิมอลดีฝ้ายว่ามันไม่เหมาะกับการพกพา
มันก็ แต่
เพราะว่าหน้าจอมันไม่ถูกปกป้องอะไรเลย
ส่วนเคสอีกอันหนึ่งนะคะ
นะคะก็จะเป็นแบบที่มีฝาปิดหน้าจอก็จะเหมาะกับการพกพากว่านะคะ
แบบนี้
แต่ก็จะต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นฝาปิดเขาเป็นแม่เหล็กนะคะ
ตรง
ก็คือมันจะสามารถ sleep แล้วก็ wake เครื่องได้เคสอันนี้มันก็เป็น
แล้ว
stand ในตัวนะ ก็คือมันสามารถที่จะพับปกแล้วก็ตั้งเครื่องแนวตั้งแนวนอนได้
รีวิวภาพรวมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดถามฝ้ายว่าควรที่จะซื้อไหม เราก็ต้องถามกลับว่าซื้อทำไมก่อน <laughs> อันนี้ไม่ได้กวนนะ คือแบบจุดประสงค์ในการซื้อมาเนี่ย คือเราต้องการที่จะทำอะไรกับมันนึกออกปะคือถ้าเกิดว่าเราเป็นสายแค่อ่านอย่างเดียว แล้วก็เน้นอ่าน EPUB อย่างเดียวอะ ฝ้ายรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนเยอะขนาดนี้ นอกจากว่าเป็นคนที่ชอบอะไรแบบใหญ่ๆ ชอบหน้าจอใหญ่ๆ มันสะใจดี คือแบบถืออ่านแล้วแบบ มันเต็มตาเต็มไม้เต็มมือชอบแบบเนี้ยก็เอาเลยได้ ก็ต้องบอกก่อนนะว่า Kindle อ่ะมันเป็นระบบปิดนะคะ ฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะโหลดแอปอื่นใดๆลงมาได้ ถ้าเกิดว่าเราเน้นอ่านหนังสือไทย มันก็อาจจะต้องหาไซต์โหลด ซึ่งหนังสือไทยที่มันมาเป็นไฟล์ EPUB หรือว่า PDF เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะ ส่วนใหญ่คนที่อ่านหนังสือไทยอ่ะเขาก็จะไปซื้อเป็น e-book จากแพลตฟอร์มไทยอะเนาะ อย่างพวกแบบ Naiin หรือว่า MEB อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าซื้อ Kindle ตัวนี้มา มันอ่านจากแพลตฟอร์มพวกนั้นไม่ได้นะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเน้นอ่านหนังสือไทยเป็นหลัก แต่ถ้าเราเน้นอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ เราอ่านหนังสือของ Amazon อยู่แล้ว เรามี Account อยู่แล้ว ก็โอเคเลย ก็แนะนำนะคะว่ามันใหญ่จริง มันสะใจจริงๆ อีกกรณีหนึ่งที่ฝ้ายคิดว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าเกิดจะซื้อมาสำหรับอ่าน textbook ที่มันเป็นไฟล์ PDF อะค่ะ อย่างที่เห็นไปในคลิปอะเนาะว่า พอมันเป็นไฟล์ PDF เนี่ยเราสามารถที่จะ annotate ได้เลย เราสามารถที่จะ take note ลงไปในไฟล์นั้นได้เลย คือถ้าเกิดว่าเราต้องทำวิจัยหรือว่าอาจจะต้องทำ thesis หรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะต้องอยู่กับ text นานๆ จะต้องอ่าน textbook นานๆ แล้วไม่อยากที่จะถือหนังสือเป็น10 10 เล่มอะแล้วเวลาทำงานกับ iPad มันก็จะแบบมีอาการตาล้าปวดตาใช่ปะด้วยแสง LED มันเข้าตาตลอดอะฝ้ายก็ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ คือมันก็เขียนลงไปได้ annotate ลงไปได้ คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหวังที่จะให้มันเป็นสมุดโน้ตเล่มหนึ่งเนี่ย ฝ้ายรู้สึกว่าอาจจะต้องรอให้เขาพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้มันflexible มากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยสะดวกเลยอะอย่างที่บอกไปอะเนาะว่ามันก็
ซูมเข้าซูมออกไม่ได้ มันวาร์ปไปหน้าอื่นไม่ได้ คือมันต้องปัดเลื่อนอย่างเดียวสมมติเขียนขึ้นมาแบบ 50 หน้าอย่างเงี้ย เราต้องเลื่อนไปถึงหน้าที่ 50 อย่างนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเออ มันยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะนะ อย่างนั้นฝ้ายรู้สึกว่า ก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในจุดเนี้ย มันยังทำได้ดีกว่านี้อะโดยภาพรวมแล้วฝ้ายก็ถือว่า Amazon ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่มันก็ยังมีแบบ rooms of improvement อยู่ คือมันก็ยังพัฒนาต่อไปได้อีกอะเนาะในมุมมองของซอฟต์แวร์นะ คือแบบถ้ามีการอัปเดตให้มันดีขึ้น มัน flexible มากขึ้นเนี่ย มันก็จะตอบโจทย์กับหลายตลาดมากกว่านี้อะหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้หลาย ๆ คนตัดสินใจได้นะคะ ว่าควรจะลงทุนกับ Kindle Scribe หรือเปล่า